ถ้าพ่อเเม่เสียแล้วเราจะขอขมาท่านยังไงครับ ไหนใครยังไม่เคยขอขมาพ่อแม่ตั้งใจฟังคลิปนี้ให้ดีนะ คุณโยมการขอขมาพ่อแม่เนี่ยแบ่งเป็น2ช่วงนะหนึ่งคือถ้าท่านยังมีชีวิตอยู่หาเวลาและโอกาสเข้าไปกราบขอขมาท่านในสิ่งที่เราเคยล่วงเกินผิดพลาดกับท่านวิบากกรรมที่เคยมีกับท่านก็จะได้เบาบางลงนะสองถ้าท่านล่วงลับไปแล้วเนี่ยให้เราทำบุญอย่างเดียวทำบุญให้เต็มที่แล้วก็อุทิศบุญนี้ถึงแก่ท่านแล้วก็นึกในใจอธิษฐานในใจว่าสิ่งที่เราเคยผิดพลาดล่วงเกินท่านไปเนี่ยให้กลายเป็นอโหสิกรรมให้ท่านได้มีส่วนในบุญกับเราทุกทุกบุญเลยนะถ้าเราทำได้แบบนี้เนี่ยเราก็จะได้ชื่อว่าตอบแทนคุณท่านและก็ขอขมาในสิ่งที่เราเคยล่วงเกินท่านด้วยนะและเราจะได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่มีความกตัญญูคนที่มีความกตัญญูเนี่ยอยู่ที่ไหนก็เจริญนะลองไปปรับใช้กันดูครั้งหน้าจะมีคำถามอะไรที่น่าสนใจมาเล่าให้ฟังอีกเนี่ยฝากกดติดตามไว้ด้วยนะเจริญพร